มีพี่ๆสอบถามมาเหมือนกันเนาะกรณีถ้าสมมุติว่า
ว่าไงเอ่ย ครับ
เสน่ห์จันทร์เนี่ย
อ่าฮะ
พอเวลาเขามีลูกเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยพอเวลาแยกพอเวลาแยกแล้วทำไมเหมือนเลี้ยงไม่ค่อยรอด
มีหน่อใช่ไหม ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราดูสังเกตหน่อดีๆครับหน่อที่เขาด่างเนี่ยจะมีทั้งด่างจากเขียวแล้วก็ ด่างกำลังดีเนาะหลายๆเคสที่ผมเห็นมาที่จากส่งรูปมาให้ดูอ่ะมันเป็นหน่อที่ด่างจัดจริงๆอ่ะต้องเข้าใจก่อนว่าบางทีหน่อที่ด่างจัดเนี่ยมันสวยตอนเล็กก็จริงเนาะแต่จริงๆด้วยการที่เขาโตมาหรือว่าแทบจะเผือกเนี่ยเขาโตมาด้วยแม่เขาที่แม่เขาส่งสารอาหารไปเลี้ยงอ่ะสังเกตนี่มาดูหน่อนี้กันหน่อเนี่ยเห็นไหมครับใหญ่กว่าเพื่อนเขาเลยเนาะทำไมดูโตเร็วกว่าเพื่อนเขาเห็นไหมซึ่งหน่ออื่นเนี่ยก็ยังเล็กอยู่แต่จริงๆอ่ะหน่อเนี้ยคือเขาโตได้จากสารอาหารจากแม่ที่ส่งไปเลี้ยงเนาะ
อืม อืม เออ อันนี้ไม่ใช่สีจริงที่เขาจะสามารถเลี้ยงแล้วไปต่อได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่เพราะตัวนี้ไม่ใช่มิ้นท์เนาะตัวนี้เป็นหน้าชมพูซึ่งเป็นตัวด่างไม่เสถียรนะครับแล้วก็ตัวที่เขา
อืม สวยมาก
ให้หน่อให้สีชมพูจัดๆอย่างเงี้ยนี่คือเผือกเผือกคือพื้นที่สังเคราะห์แสงเขาไม่มีสารอาหารที่เขาสร้างเองไม่ได้เขาโตได้ด้วยแม่เลี้ยง
โอ้โหแล้วดูดิกริปมากเลยไม่มีใบไหม้ใบเหี่ยวใบช้ำเลย
ใช่ เนี่ยครับมีเขียวอยู่แค่นี้เนี่ยคือเท่ากับว่าพื้นที่สร้างอาหารเขาไม่ถึง 1% อ่ะซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม้พวกนี้ไปต่อได้ไหมถามว่าไปต่อไม่ได้เนาะเราถ้าเราแยกเมื่อไหร่ก็คือรอวันตายมันนั้น
ไม่มีลุ้นสวยไม่มีลุ้นดีคือลุ้นตายอย่างเดียว
ใช่ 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 ใช่ครับเพราะว่าถ้าบอกว่ายิ่งถ้าเขียวมีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเท่าไหร่ก็โอกาสรอดก็มากขึ้นเท่านั้นแต่อย่าลืมว่าถึงจะเขียว50%เนี่ยพื้นที่สังเคราะห์แสงก็หายไป
อ๋อ
50%เนาะยิ่งถ้าเขียวแค่
อืม
30% พื้นที่สังเคราะห์แสงก็หายไป 30% การเจริญเติบโตอัตราการโตเนี่ยก็จะช้ากว่าไม้ปกติเนาะบางทีต้องประคับประคองด้วยการอบช่วยเนาะแล้วก็ให้เขาพยายามสังเคราะห์แสงให้ได้มากที่สุดแล้วก็สร้างสารอาหารเลี้ยงตัวเองให้ได้มากที่สุดจนลุ้นว่าเขาจะเขียวขึ้นมาไหมแต่ถ้าเขาเปิดเผือกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโอกาสไปต่อเขาค่อนข้างน้อย
แล้วดูสิพี่เคเขาโตเลยนะโตจากแม่เขานะคะ
เนี่ยอย่างเงี้ยจริงๆ จริงๆถามว่าเป็นไม้ที่
แม่ช่วยเลี้ยง
ไม้ลุ้นได้ไหมลุ้นผมบอกเลยว่าโอกาสลุ้นแทบไม่มี ถ้าไม้แบบนี้เนาะผมหักทิ้งเลยอันนี้
อย่างเงี้ยคือเราไม่ชำเลยนะคะเราหักทิ้งเลย
ใช่ครับ อย่างเงี้ยจะบอกเลยว่าเนี่ยถ้าเลี้ยงอย่างเงี้ยก็คือโอกาสรอดน้อยไม่อย่าเรียกรอดน้อยเลยเรียกว่าไม่รอดดีกว่า ถึงจะชำไป
อืม
เหนื่อยครับเหนื่อยเปล่าๆเนาะ
อืม
โอเคถ้าอย่างเงี้ยไปต่อนะถึงไม่มีรากเราก็สามารถไปสร้างรากได้
อืม
อันไหนได้มีรากเราก็ไปชำต่อให้เขาฟื้นตัวได้เร็วขึ้น
เขา สรุปก็คือที่เขาโตสวยจากแม่เขาได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าพอแยกออกไปแล้วชำแล้วจะรอดแล้วก็ไปลุ้นเขียวนะคะอันนี้ต้องแจ้งสำหรับมือใหม่สำหรับพี่ๆที่จะเข้ามาซื้อไม้อะไรแบบนี้นะเพราะเห็นหลายครั้งเหมือนกันที่
ใช่ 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 ก็ยัง
บางทีสังเคราะห์แสงน้อยน้อย
ใช่
น้อยมากแหละแล้วก็โอกาส ไปต่อเนี่ยยากมากเลยนะ
ก็ยังเป็นคำถามที่เจอประจำเนาะหลังบ้านอ่ะเดี๋ยวบอกว่าเนี่ยนะครับถึงเราจะไปอบเนี่ยผมบอกเลยอีกทริคหนึ่งถึงเราเอาสังเกตมาถึงเราจะไปอบแล้วเขาจะแทงรากใหม่ได้เนี่ย
เขาแทงรากได้ไหมคะพี่เก
เขาแทงได้จากพลังงานในตัวเขาเองก็คือเขาเหมือนย่อยสลายเอาสารอาหารที่เขาสะสมจากที่แม่เขาให้มาเนี่ยแหละในการสร้างรากสร้างอะไรแต่สุดท้ายแล้วพอเวลาเขาสังเคราะห์แสงสร้างอาหารใหม่ไม่ได้เมื่อไรที่อาหารนี้หมดเขาก็จะยุบอยู่ดีเนาะอ่ะโอเค
เออ ก็ตุยอยู่ดี โอเค ฝากไว้สำหรับพี่ๆมือใหม่นะคะ
ครับผม เพิ่งมาสดๆร้อนๆในแชทเมื่อวานนี้เลยมาทำคลิปหน่อยต่ออีกสักหน่อยเนาะ
อันนี้สวยไปต่อได้ยังพอไปต่อได้
โอเค โอเคได้ล่างไม่ได้ล่างผมไม่ซีเรียสเนาะเดี๋ยวเขา
โอเค ขอบคุณพี่เก้มากเลย
ครับ
นี่สวยเลยแล้วแม่ก็สวยกำลังดีค่ะเห็นไหมเนี่ยแม่เขาเขียวสวยกำลังดีแล้วก็ด่างขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ถึงให้ลูกได้นะคะ
ไปต่อสามารถสร้างรากใหม่ได้เองได้เนาะสังเคราะห์แสงได้อันนี้ก็สามารถสร้างรากใหม่ได้เองได้มีรากอยู่แล้วไปต่อได้ดีอันนี้เช่นเดียวกันแต่อันนี้ไปต่อไม่ได้นะครับผมสร้างได้ก็ตุยอยู่ดีครับ